ข้าวต้นแดง ยอดแกแดง ข้างๆกอเกินกาบขึ้นมาก็แดง <laughs> แดงก็เอาอีกแล้ว เสียเงินอีกแล้ว ใจไม่ดี ถ้าเราไม่รักษาก็ไม่ได้หรอก จะเปื่อย โรคเนี่ยจะค่อยๆเปื่อยเตี้ยลงไปเลยแหละ ใช้ไปครั้งเดียว ก็ดีขึ้นมา ข้าวดีขึ้นมา แทงยอดชูดขึ้นมาเขี้ยวมาเลย แล้วยาก็ดีด้วย ไม่ไม่แสบร้อนตัว เดี๋ยวป้าจะพาพวกหนูไปดูข้าวที่นา ว่าข้าวป้าเป็นยังไง ว่าข้าวป้าดีดีกับวันนั้นขึ้นมาไหมแต่ตอนนี้รวงใหญ่ใหญ่ๆเนี่ยที่เป็นนะที่เป็นนะตรงนี้ละตรงเนี้ยก็เป็นป้าไม่เคยได้ข้าวรวงแบบนี้เลยเนี่ย
แบบไหนคะ
เนี่ยรวงใหญ่ เดือนฟ้าแล้ว ตอนที่มานั้นข้าวยังทองอยู่ข้าวจะพุ่งเขาเรียกข้าวจะพุ่ง นี่มาอีกทีได้เกี่ยวข้าวแล้ว ถ้าเราไม่มียาแก้ให้ถูกเนี่ยนะต้นจะเปื่อยเปื่อยละไปกระหน่ำแต่นี่ต้นข้าวแกที่เป็นแล้วก็ไม่หายใช่ไหมที่หนูก็เห็นนะยังเป็นยอดยังเป็นสนิมยังแดงอยู่นะแต่ว่าแกพุ่งรวงมาให้เราเราก็พอใจแล้ว เนี่ยเรียกใบเป็นสนิม เนี่ยเรียกใบเป็นสนิม ได้ข้าวมารวงใหญ่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยแบบนี้ก็เป็นเนี่ย เนี่ย ยอดเป็นสนิมบางปีคนที่เขาเป็นถ้าไม่มียาแก้นะต้นแกจะเปื่อยไปเลย เปื่อยล้าไปกระหน่ำเลยแต่นี้ต้นไม่เปื่อยตั้งแต่ใช้ยาหนูเนี่ยต้นไม่เปื่อย ใช้สองครั้งเพราะว่าเห็นข้าวพุ่งแล้วไง ข้าวพุ่งแล้วแต่นี้ป้าไม่ได้ทำที่เดียวไงป้าต้องไปทำที่อื่นอีกก็ไปก็เอายาตัวนี้แหละ ไปฉีดที่อื่นอีกคือว่าที่อื่นไม่เป็นก็เหมือนกับว่าเราฉีดให้ต้นข้าวดีไงแล้วก็รวงแน่นเลยเราได้ผลผลิตดี <laughs> ก็ดีใจแล้ว